หมอครับ แม่เป็นไตสืบทอดทางกรรมพันธุ์ได้ไหมครับ
ไตเป็นโรคที่สามารถสืบทอดทางกรรมพันธุ์ได้ แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นโรคไต อาจารย์จะจัดลำดับนะ ว่าโรคไตที่สามารถถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้ อันดับหนึ่งก็คือถุงน้ำที่ไต ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยมีถุงน้ำที่ไต โอกาสที่จะถ่ายทอดไปยังคุณเนี่ยมี เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่มีถุงน้ำที่ไต คุณต้องจัดการเลย แล้วก็ถ้าเอาออกได้ก็เอาออก แต่ถ้าเอาออกไม่ได้ให้คุณพึงนึกเสมอว่าไตเป็นหน้าต่างบานสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูแลไตด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ต้องสังเกตตัวเราเองนะหนึ่งเราดื่มน้ำให้เยอะๆ แล้วก็อย่าไปกินของที่มันแสลงกับไต โดยเฉพาะรสเค็ม อันเนี้ย จัดการเอาออกจากชีวิต และที่สำคัญที่สุดมีอีกหลายโรคนะ มีอีกประมาณ สองสาม โรค แต่มันเป็นโรคเฉพาะ เพราะฉะนั้นวันนี้โรคไตที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ ก็คือโรคไตที่เกิดจากถุงน้ำที่ไต ส่วนโรคไตที่เกิดจากความเสื่อมเนี่ย อาจารย์บอกได้เลย คุณเป็นเบาหวาน คุณเป็น เอส แอล อี คุณเป็นความดันโลหิตสูง คุณเป็นเกาต์ แล้วก็คุณเป็นโรคความดันเนี่ย มันคุมได้นะ หลักเกณฑ์สำคัญของการพิชิตโรคไตไม่ให้สืบทอด ก็คือจัดการโรคเรื้อรังให้อยู่หมัด เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่แบบเป็นไตแล้วแต่ยังคุมเบาหวานไม่อยู่เกาต์ก็กำเริบ อันเนี้ยคุณต้องจัดการตัวนี้ก่อน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย อาจารย์อุบลขอยกกล้ามเลย ขอยกกล้ามกับผีเสื้อโบยบินเลย อาจารย์ก็ต้องถามว่า คุณจัดการเบาหวานอยู่ไหม คุณจัดการโรคเกาต์คุณอยู่ไหม ความดันคุณยังสูงอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยว่า ถ้าจะให้โรค ไตเนี่ยดีขึ้นได้ ต้องจัดการโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่ก่อน โรคไตก็จะดีขึ้น แต่ถ้าไม่ได้ติดปัจจัยนะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเสริมทับไปเลยค่ะ จัดการคุมโรคเรื้อรัง แล้วก็บำรุงไต แล้วก็เสริมส่งเลือดไปเลี้ยงไต ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนก็หลายความคิด แต่สำหรับอาจารย์ มั่นใจได้ว่าจัดการโรคเรื้อรัง ส่งเลือดไปเลี้ยงไต ฟื้นฟูไต ไตเป็นแล้วดีขึ้นได้ เป็นแล้วอย่าสิ้นหวัง กดติดตามไว้นะ และชีวิตคนไข้โรคไตก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ